ไปเที่ยวเชียงใหม่ ผมจะไปคนเดียว สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมทีนะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ย ผมมีแผนจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับไอ้นี่นะครับ มันเป็นเพื่อนสนิทผมเอง เรียกมันว่าไอเอฟแล้วกัน เอฟบ้านมันอยู่ภาคเหนือนะครับ ผมเลยคิดว่าจะขับรถไปที่บ้านมัน แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปรับเพื่อจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน แค่2คน แค่2คนครับ แต่เอฟมีแฟนที่กรุงเทพที่ชื่อว่าเอ เอก็เป็นเพื่อนสนิทของผมอีกคนนะครับ บ้านเราอยู่ใกล้กัน โดย2คนนี้เนี่ยเขาพบรักกันเพราะผมพามาเจอเอง แต่พวกเขาอ่ะคบหากันทางออนไลน์เท่านั้น ดังนั้นนานๆทีจะได้เจอกัน พอเอได้ยินแผนที่ผมจะไปเที่ยวหาเอฟเนี่ย เอเลยขอตามไปด้วยได้ไหม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมกับเอเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันบ่อย เราออกรถทริปด้วยกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ดังนั้นการขับรถหลายร้อยกิโลกับเอมันเป็นเรื่องปกติของผมเว้ย แต่ผมยังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่านี่มันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆของผม นี่คือครั้งแรกที่เอมันขอโทรศัพท์คุยกับแฟนไปด้วยระหว่างทาง เพราะว่าแฟนมันเป็นห่วง แต่ที่ผ่านมาที่ผมไปเที่ยวกับเอ มันไม่เคยมีเหตุการณ์ที่เอเนี่ยขอโทรศัพท์ไปด้วยเพื่อจะคุยกับแฟนเลยนะเว้ย เพราะก่อนหน้านั้นมันไม่มีแฟนนี่หว่า เอาเป็นว่าผมก็สงสัยว่า เอ้า ทำไมต้องโทรค้างสายวะ ไอ้เอฟที่อยู่ในสายเนี่ยมันก็บอกว่า
ก็เพื่อความปลอดภัยไง อยากจะรู้ว่าแฟนโอเคไหม เมารถหรือเปล่า
อยากจะรู้ว่าแฟนโอเคไหมเมารถหรือเปล่า แหม ผมอยากจะแหมดังๆ ผมขับรถมาหลายปีแล้ว ผมยังไม่เคยเฉี่ยวชนอะไร ผมขับพาไอ้รถคันนี้ขึ้นเขาลงห้วยท่ายากผมก็ทำมาหมดแล้ว พอไปเล่าให้มันฟังมันยังไม่เคยแบบเอ้ยทีนระวังหน่อยนะเพื่อนเป็นห่วงแม่งไม่เคย แต่พอแฟนมันขึ้นรถผมมา มันก็รู้ว่าแฟนมันเคยขึ้นรถผมมาก่อน แล้วผมกับแฟนมันเมื่อก่อนก็ไปเที่ยวกันบ่อยก่อนที่พวกแม่งจะเป็นแฟนกันเนี่ยทำไมมันต้องอยากโทรค้างสายไว้ เพราะว่าเป็นห่วงเพิ่งคบกันแท้ๆ งามหน้ามั่งนะ แล้วมีการบอกว่าทีนขับช้าๆนะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขับ60พอ โอ้โหมึงอยากเห็นหน้าเขาได้อีกอาทิตย์นึงเหรอไอ้ไฟเอ้ยก็จะถึง ตอนผมนั่งรถคนเดียวผมก็เสี่ยงตายนะเว้ย พอเป็นผู้หญิงเนี่ยแม่งเป็นห่วงขึ้นมาทันที แล้วผมที่เป็นเพื่อนไอเอฟมาทั้งชีวิต มันไม่ห่วงชีวิตผมหน่อยเหรอ งามหน้าที่สุด แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ จะโทรก็โทร ใช่ ไอ้ที่บ่นๆนั่นคือคิดในใจ แม่งแค่คิดในใจนะพวกมึง แต่วันนี้จะมาพูด เพราะว่าอนุญาตให้ผมเล่าได้ จะเผาแม่งให้หมดเลย <laughs> เมื่อถึงที่หมายบ้านของเอฟในระหว่างที่โทรกันอ่ะมันปกติมาก เพราะว่าไม่ได้คุยกันหวานขนาดทำผมเสียสมาธินะครับ มันได้ feel เพื่อนอ่ะ แต่พอเจอกันปุ๊บ สิ่งแรกที่พวกมันทำเลยคือการกอดกัน หยอกล้อกัน แล้วก็ตีตูดกัน การที่คนเรามันจะตีตูดกันได้ นี่แม่งหมายถึงมันต้องสนิทกันมากเลยนะ พวกมันก็ไม่ค่อยเจอกันไม่ใช่เหรอ ตอนมันเจอกันครั้งแรกเมื่อประมาณ1เดือนที่แล้วเนี่ย มันต้องเอาผมไปด้วย เพราะเขินกันชิบหายเลย แต่พอ1เดือนผ่านไปปุ๊บ ทำไมมันถึงเนื้อถึงตัวกันขนาดนี้ พอเอฟมันมองหน้าผมเนี่ย มันก็ตอบว่า
อ๋อ เราเจอกันบ่อยอยู่นะ พอดีช่วงนี้ไปกรุงเทพทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
POV เมื่อเพื่อนสนิทที่เป็นแฟนเจอกัน ฮะ ไปตอนไหนไม่เห็นเล่าเลย ทีหลังส่งข้อความมาแจ้งด้วยนะ เข้าใจปะ
แล้วทำไมกูต้องแจ้งมึงด้วยเนี่ย
ก็เอมันเป็นเพื่อนกู มันก็ต้องแจ้งไหม
แต่กูเป็นแฟนเขาไงไอเวนนี่
ผมก็นึกว่ามันไม่ค่อยเจอกันน่ะก็นึกว่า react มันจะเขินๆแบบคู่รักข้าวใหม่ปลามันแต่แม่งดันเจอกันบ่อยเฉยอะไรวะมันไม่แจ้งเราด้วยอ่ะแล้วมันเร็วไปปะปกติคู่รักออนไลน์กว่ามันจะได้เจอกันก็ชาติเศษเลยนะไอ้พวกนี้แม่งทำขนมคู่รักออนไลน์เสียหมดแล้วมาทำอะไรอีกมันจูจีกันบนรถผมมาสวีวีวีกันบนนี้อีกเฮ้ยผมมา plan ในหัวไว้ว่าพวกเราอ่ะจะเฮฮาเว้ยตามภาษาเพื่อนคือไปแบบ feel เพื่อนแก๊งเพื่อนแล้วก็พูดกันภาษาเพื่อนเล่านู่นเล่านี่หัวเราะกันแล้วทำไม mood มันเปลี่ยนไปขนาดนี้วะตอนนี้ผมเหมือนเป็นแท็กซี่ที่กำลังขับรถให้คู่รักมันหวานกันอยู่ข้างๆผมคือ position มันเป็นอย่างเงี้ยไอ้ผู้ชายมันนั่งข้างหน้าเพราะมันบอกว่า
เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนมึงเองตอนขับจะได้ไม่ง่วง
ไม่อย่ามาพูดเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอยากไปนั่งข้างหลังกับแฟนมันแต่เอเขาบอกให้เอฟอ่ะมานั่งเป็นเพื่อนผมข้างหน้าเพราะถ้าเกิดเอฟไม่ไปนั่งข้างหน้าเอก็จะไปนั่งข้างหน้าแทนเหมือนตอนที่ขับรถมาที่บ้านเอฟแล้วไอเอฟแม่งก็ทำหน้าไม่พอใจเว้ยคือถ้าเกิดแฟนมันไม่บอกให้มันมานั่งข้างๆผมมันก็คงไปนั่งข้างหลังกันแล้วก็สวีทกันเต็มที่แน่นอนแล้วมีการบอกผมอีกนะว่ากลัวทีนง่วงไม่เอฟมึงเปลี่ยนไปแล้วพอมีแฟนมึงก็เปลี่ยนไป มันลืมไปหมดแล้วไงมิตรภาพ10 ปีของเราอ่ะ ผมว่าง่วงไม่ลงหรอกเพราะแม่งมีคู่รักจูจีกันข้ามหัวผมอยู่นี่ไงแม่งยื่นมือยื่นตัวจุ๊บมือกันจับมือกันกอดกันรักกันเข้าไป เฮ้ย เห็นหัวกูไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ขับรถพุ่งข้ามเขาแม่งเลยยิ่ง in the fast อยู่ we are family อยู่เนาะผมอยากจะพูดอย่างนี้ดังๆแต่ก็ไม่ได้เป็นไกด์ส่วนตัว นอกจากต้องเป็นคนขับรถส่วนตัวให้พวกแม่งแล้วเนี่ยผมยังต้องเป็นไกด์สำหรับทุกอย่างให้พวกมันอีกทั้งที่พักร้านอาหารผมต้องพาไปหมดเพราะเขาบอกว่านี่ฝากชีวิตไว้กับทีนเลยนะไม่ขอออกความเห็นใดๆทั้งนั้นทีนจัดไปเลยนี่คือรถทริปของทีนเพราะว่าปกติออกจากบ้านที่ไหนคือเอฟมันเป็นคนที่ไม่ค่อยออกจากบ้านไม่ค่อยเข้าสังคม วางตัวในสังคมไม่เป็นเท่าไหร่ใช่มันวางตัวในสังคมไม่เป็นมันก็เลยไม่รู้วิธีวางตัวตอนมีแฟนแล้วไง คนปกติตอนมีแฟนแล้วอ่ะเขาจะไม่ทำตัวแบบนี้เขาจะวางตัวเว้ยเขาจะไม่สวีทให้เพื่อนช้ำใจขนาดนี้แต่แม่งไม่เกรงใจผมเลยสักนิดผมบอกว่า
อ๋อนี่เป็นทีนน่ะไม่เป็นไรหรอกทำแบบนี้ต่อหน้าทีนคนเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วมันก็จูจีกันต่อขอบคุณเพื่อนมากที่เชื่อใจขนาดนี้แต่ไม่ต้องตลอดทั้งทริปผมต้องเห็นคู่รักจูจีกันผมโคตรอึดอัดอึดอัดชิบหายผมอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวเว้ยสวนสัตว์เชียงใหม่เป้าหมายของผมคือการมาเห็นแพนด้าครับผมจะมาดูหลิงปิงที่ผมชอบหลิงปิงเพราะว่าหลิงปิงเกิดวันเดียวกับผมด้วยถึงผมจะไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ผมไปเจอเนี่ยมันคือหลิงปิงหรือเปล่าแต่ผมก็ชอบแพนด้าอยู่ดี ผมอยากไปดูแพนด้าตอนกินไผ่ มันน่ารักอะ พอเข้าสู่สวนสัตว์และไกด์ TeenMu ก็ขออนุญาตอธิบายว่าอยากให้ทั้งคู่ทำตัวตามอิสระเพราะว่าจะไม่มีไกด์ใช่ไกด์อยากเดินคนเดียวไกด์ขอเดินคนเดียวและไกด์ไม่ได้เศร้าด้วยไม่ได้เป็นอะไรแค่อยากเดินคนเดียวให้พวกเองนั่งรถไปกับทัวร์ของสวนสัตว์ได้ไหมเนี่ยจ่าย50 บาทเองนะขอเดินคนเดียว ผมก็พูดได้ท่าทางและน้ำเสียงปกตินะนิ่งๆเลยคือผมอยากมีอากาศหายใจบ้างขออากาศบริสุทธิ์แต่เพื่อนผมทั้งคู่แม่งทำหน้าใจหายแล้วก็ช็อกมากคือพวกมันจะช็อกกันทำไมวะมันไม่รู้ตัวกันจริงๆเหรอผมถามจริงๆเหรอมันไม่รู้ตัวจริงๆเหรอทำไมผมเป็นอย่างนี้ผมรู้ว่าทั้งคู่อ่ะเป็นห่วงแล้วก็รักผมมากแล้วการที่ผมบอกแบบนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นการบอกว่าพวกเขาทำอะไรไม่ดีให้ผมผมเลยอยากอยู่คนเดียวเขาก็เลยช็อกกันมากก็เลยทำหน้าเครียดมากแล้วก็ถามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นทีน ทำไมอะ
ผมก็บอกขอเดินคนเดียวนี่น้ำเสียงปกติไม่ได้เป็นอะไรเลย ปกติหน้าผมก็ปกตินะแค่มีน้ำตาคาเบ้านิดหน่อยแบบตากำลังแดงๆแบบปล่อยกูไปเฮ้อะอะไรประมาณนี้ไม่ได้ดราม่าด้วยแต่เอก็ดราม่า
ทีนมีอะไรไม่สบายใจก็บอกกันได้นะ ปกติก็เล่าให้ฟังตลอดนี่ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไปเดินด้วยกันเถอะ นานๆทีจะได้มาเที่ยวที่ไกลขนาดนี้ มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิทีน ฉันไม่ทิ้งทีนอยู่แล้วนะ ยังไงฉันก็จะไปกับทีน
<laughs> ผู้หญิงใจดีคนนี้มัน
มาด้วยกันเถอะนาทีน ถ้ามึงโดนจระเข้งาบกูจะได้ไปช่วยทันไง
ไอเวน
มาด้วยกันเถอะนะ
มาด้วยกันเถอะนะ
แม่ง สุดท้ายผมก็ใจอ่อนแล้วก็ยอมเดินไปกับพวกเขานะครับ แล้วพวกมึงก็มาจูจีกันต่อหน้าแพนด้าของกูเนี่ยแล้วมาขอให้ถ่ายรูปให้อีกพวกมึงไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้อยากอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เวรเอ้ยม่อนแจ่ม TeenMu ทัวร์ได้พาคู่รักมาเที่ยวจนมาถึงดอยม่อนแจ่มซึ่งเป็นที่สุดท้ายของทริปครับมาเชียงใหม่ก็ต้องมาตากหมอกดูดาวกันสิครับช่วงที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงที่เห็นดาวชัดที่สุดของปีนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสเห็นฝนดาวตกด้วยผมนี่แม่งสุดยอดไกด์จริงๆวางแผนโรแมนติกสุดๆผมว่าอยากมานอนดูดาวเพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับแถมผมก็จะไปขอนอนไกลๆพวกนี้ด้วยเพราะงั้นก็จะไม่ได้เห็นพวกนี้มันจูจีกันอย่างน้อยก็10 ชั่วโมงหรอวะขออยู่คนเดียวบ้างเหอะจะแยกเต็นท์นอนไกลๆแม่งเลย เต็นท์ดูดาวเต็มหมดเหลืออะไรบ้าง เหลือดำเงากับดำด้านอ๋อเอามาทั้งหมดอะ รอแป๊บเป็นไงเหลือเต็นท์ไหม หมดเอ้าแล้วเหลืออะไรบ้างเนี่ยหมดทุกแบบเอ้าไอแอปนี่ไหนบอกว่ามีไง เหลืออันนึงเอาไหมอะไรก็เอามาเป็นแบบบ้าน หรือแบบอะไรก็เอามาเหอะมีอะไรก็เอามาเหอะจะได้นอนเนี่ยแล้วเอาหมูกระทะมาด้วยมี อ๋อมีอยู่ที่นึง อะไรมีที่อะไรบ้านพัก2ห้องนอนห้องติดกัน ห้องติดกัน ในคืนนั้นเนี่ยนอกจากเมฆแม่งโคตรเยอะหมอกแม่งลงไม่เห็นดาวผมก็ต้องมานอนฟังคู่รักมันคุยกันทั้งคืนมันจะคุยอะไรกันขนาดนั้นวะหนาวก็หนาวแล้วผมก็ต้องมานอนจินตนาการว่าพวกมันนอนกอดกันอย่างมีความสุขแล้วคุยกันอยู่คือมันไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าคนข้างห้องเขาได้ยินหมดนะเว้ยทำไมกำแพงมันบางขนาดนี้วะเนี่ยแล้วแม่งคุยกันแต่ละเรื่องอนาคตความชอบเรื่องที่ผ่านมาประสบการณ์เรื่องแบบโอ้โห เราก็ได้แต่นอนคิดดีจังนะได้เจอคนที่เข้ากับเราขนาดนี้ดีจังเลยนะชีวิตนี้ดีจังเลยนะมีความสุขจังเลยนะ ดีจังนะชีวิตเราไปบอกมันดีไหมหรือตะโกนไปเลยดีคุยอะไรกันอะได้ยินนะเว้ย <laughs> หรือผมไปเป็นผีหน้าห้องมันดีเคาะแม่งทั้งคืนเลยไม่ต้องนอนกันแล้วเอาให้แม่งกลัวจะได้ไม่กล้าเที่ยวเชียงใหม่อีกเอาให้แม่งหลอนข้ามปีไปเลยพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้าเกิดมันมาถามเรื่องเคาะเราก็จะทำหน้างงอะไรนะเสียงเคาะเหรอมีผีด้วยเหรอว้าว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 น่ากลัวจังเลยเมื่อคืนนอนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย ตอนเช้าเอ๊กเอ๊กเอ๊กผมไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหนแต่ที่แน่ๆเพิ่งหลับแน่นอนผมน่าจะนอนประมาณสักตีสี่ตีห้าได้แล้วก็ประมาณช่วง6 โมงเช้าเนี่ยผมได้ยินเสียงเคาะห้องของตัวเองเว้ยเอมาเคาะห้องผมแบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆผมก็นึกว่ามีเรื่องอะไรไฟไหม้เหรอไฟไหม้หรือเปล่าเคาะขนาดนี้ไฟไหม้เหรอผมเลยรีบออกมาดู พอออกไปข้างนอกคำแรกที่ได้ยินก็คือ
วิวสวยมากเลยทีน
วิวสวย
ใช่
ที่ปลุกฉันมาก็เพราะว่าวิวสวย
ใช่
เพราะวิวสวย
ใช่วิวสวย
ทุกคนก็น่าจะเดาได้นะครับวิวสวยแล้วมาทำไมครับวิวสวยแสงเช้าผู้หญิงคู่รักสวนดอกไม้ถ่ายรูปเช็ดแค่เอาจริงเหรอวะต้องถอตื่นขึ้นมาเช้าขนาดนี้เพื่อถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยนะเช้าชิบหายหนาวก็หนาว นอกจากเป็นคนขับรถไกด์ทัวร์นี่ต้องเป็นตากล้องด้วย อะไรวะเนี่ยแล้วผมก็ต้องไปถ่ายพวกมันทุกมุมเลยนะและไอ้รีสอร์ทนี่แม่งก็ที่ถ่ายรูปเยอะเหลือเกินสวนดอกไม้มันก็กว้างไปไหนถ่ายรูปคู่เสร็จไอเอ็มแม่งถ่ายรูปเดียวไม่เป็นอีกผมก็ต้องถ่ายรูปให้แฟนมันเพื่อแฟนมันจะได้เอาไปลง IG ทำไมเธอไม่ให้แฟนเธอถ่ายให้ว่ามันโรแมนต์กว่านะเขาก็บอกว่า
ก็ทีนถ่ายรูปสวยกว่าเอฟอะ
<laughs> คนดีใจใช่ไหมวะตากล้องเหรอตากล้องรับปริญญาเหรอตากล้องเหรอ <laughs> แต่วิวสวยจริงว่าไม่ได้ แล้วพอผมจะกลับมานอนอีกสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวต้องขับรถแม่งไม่ได้นอนอีกเพราะเขาเก็บห้องไปละเตรียมเช็คเอาท์เรียบร้อยเพราะนี่มันจะเที่ยงแล้ว <sighs> สิ่งที่ผมคิดในหัวดังๆเลยนะ ถ้าไปเที่ยวเชียงใหม่ผมจะไปคนเดียวสวัสดีครับอยู่กับผมทีนะครับ มาอีกแล้วกับซีรีส์เผาเพื่อนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมกับเต้ดีใจมากๆนะครับที่คลิปที่แล้วทุกคนชอบกันส่วนเรื่องที่ผมเล่าน้ำเสียงมันอาจจะดูแบบผมโกรธพวกมันหรือเปล่าผมไม่ได้โกรธอะไรนะไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธเลยจริงๆผมยังรักเพื่อนสองคนนี้เสมอนะครับแล้วก็มีหลายคอมเมนต์ว่าพี่ทีนอกหักพี่ทีนอกหักผมไม่ได้อกหักนะผมไม่คิดจะแย่งแฟนใครด้วยถ้าเอาจริงๆให้เป็นแฟนพวกมันอ่ะผมยอมไปเป็นหมีแพนด้าดีกว่าน่าจะมีความสุขกว่าดังนั้นอ่ะผมไม่ได้อกหักครับผมไม่รู้สึกเสียใจที่พวกมันคบกันเลยผมแค่หมาเฉยๆอยากมีแฟนอยากมีแฟนโว้ยอยากมีแฟนอะ ถ้ามีแฟนจะอวดเช้าอวดเย็นเลยพวกเวร ขอบคุณทุกคนที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับใครมีประสบการณ์อะไรก็เม้นไว้ได้นะผมตามอ่านเสมอเอาไว้เจอกันใหม่เจอกัน